โลกของเราประสบปัญหากับ พี เอ็ม สองจุดห้า และคุณคือจุดเปลี่ยน มาเลือกใช้รถตู้ไฟฟ้ากับเราเถอะครับ Higer Thai Automobile
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณปาล์มครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่บริษัท Higer ไทยออโตโมบิลที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลประกาศแล้วว่าอีก สิบสอง ปีข้างหน้าจะหยุดผลิตรถ ไอ ซี อี นั่นหมายถึงว่าหยุดผลิตรถที่ใช้เครื่องยนต์ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะครับ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันมีทั้ง รถประจำทางไฟฟ้า รถกระบะไฟฟ้า และรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ มีผู้สั่งจองถึง สามหมื่น คัน ก็เลยวันนี้ทำให้ผมต้องสนใจมาคุยกันเรื่องรถของรถตู้ไฟฟ้า คุณปาล์มครับ
ครับ
อยากถามว่ามีแนวคิดยังไงครับในการที่นำรถตู้ไฟฟ้าเข้ามาในประเทศไทยครับ
ครับ จุดเริ่มแรกก็คือว่าเราเริ่มคุยกับทางจีนตอนช่วงโควิดนะครับ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ down สำหรับประเทศไทย แต่ทางทางด้านของโลจิสติกเนี่ย เราค่อนข้างจะขึ้นมีขึ้นตลอดเวลา เพราะว่าประเทศไทยก็คนไทยหรือไม่ก็ทั่วโลกเขาต้องกินตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ครับ
ขนส่งโลจิสติกต้อง ต้องเดินทางตลอดเวลานะครับ เราก็เลยไปดูศึกษาเกี่ยวกับรถตู้ไฟฟ้าที่นู่น นอกจากรถบรรทุกที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้จะเติมเต็มใน portfolio ของเรา
โอ้งั้นผมขอเรียนถามนิดนึงครับว่าจุดเด่นของรถไฟฟ้านี่มีอะไรบ้างครับ
นะครับ จุดเด่นของรถไฟฟ้าเราจะใช้แบตเตอรี่ของ ซี เอ ที แอล นะครับที่ทั่วโลกใช้กันอยู่นะครับเป็นแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่
ครับ ครับ
เจ็ดสิบจุดสี่ กิโลวัตต์อาว นะครับ
อืม
รถตู้ที่เรานำเข้ามาเนี่ยมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็เป็นรถตู้เป็น cargo กับรถตู้โดยสารนะครับ
รถพวกนี้เนี่ยจะใช้ความเร็วได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
รถตู้ maximum อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ทางเราได้คุยกับทาง Higer แล้วว่าจริงๆแล้วใช้แค่ แปดสิบ ก็พอแล้ว นะครับ
อ๋อก็พอแล้ว เป็นไงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามชมรถตู้สองคันนี้กันเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่ลานข้างล่างแล้วนะครับ ก็ผมตอนนี้มี สอง รุ่นที่จะนำให้ทุกท่านได้ชมนะครับ มี สอง รุ่นก็คือรุ่นโดยสารนะครับ แล้วก็รุ่น cargo นะครับ และคนนี้ก็คือพี่มนูนนะครับเป็นฝ่ายช่างเทคนิคของเรา
ครับ สวัสดีครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้พี่มนูนพาแนะนำรถตัวรถนะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวมาชมคันเบาะนั่งโดยสารคันนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมภายใน นะฮะ
อ๋อ อันนี้ก็จะเหมือนรถตู้ทั่วไปเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมเหมือนรถตู้ทั่วไปแต่จะมีพิเศษก็คือในเรื่องของการปุ่มบังคับเกียร์ จะง่ายเหมือนเหมือนเกียร์ออโต้นะเราแค่บิดซ้ายขวาอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะพาชม
อ๋อ
ครับทีนี้เรามาเยี่ยมชมอยู่ในส่วนของหน้ารถนะครับ แบรนด์จะเป็นแบรนด์ของ HIGER นะฮะ สัญลักษณ์สวยงามแล้วก็ ข้างหน้าโคมไฟหน้าซ้ายขวาเราจะมีไฟ แอล อี ดี เป็น Daylight วิ่งตอนกลางวัน เสริมความปลอดภัยนะฮะพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างที่กันชนนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาดูด้านข้างของตัวรถ พร้อมนะฮะ กระจกมองข้างจะเป็นโครเมียม กระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมนะฮะสวยที่เราใส่มาให้พร้อมไฟเลี้ยว ด้านข้าง นะฮะอยู่ในนี้พร้อมล้อแม็ก ขอบสิบหก นะฮะล้อแม็กขอบสิบหกซึ่งเราใส่มาให้เลยกับตัวรถ
โอ้อันนี้เราแถมเป็นล้อแม็กให้เลยใช่ไหมครับ
นะครับ แถม แถมแถมมาให้เลยครับแถมมาให้เลย พร้อมยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็ก นะฮะห้าเส้น ครับทีนี้เรามาดูเยี่ยมชมในตัวรถกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้ดู
โอ้สวยงามมากเลยครับ
คันนี้จะเราจะทำเป็นเบาะนั่ง สิบเอ็ด ที่นั่ง วี ไอ พี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประตูเปิดได้สองฝั่ง
อ๋อ
ฝั่งด้าน ขวาของตัวรถจะเป็น ฉุกเฉินนะฮะ เบาะนั่ง เบาะนั่งนี่แถวมีสามแถวนะฮะโดยสารพร้อมสองแถวหน้าครับทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับ ของเบาะนั่งแถวหนึ่ง ก็จะมีช่องลมแอร์ด้วยกันสามช่องนะฮะแอร์เย็นฉ่ำนะครับพร้อม เครื่องฟอกอากาศ เพื่อลด พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะพร้อมไฟ แสงสว่าง นะครับ
แถวหลัง
ตัวหลังแถวหลังก็เป็นเครื่องฟอกอากาศเหมือนกันนะฮะ
A A
พร้อมแอร์เย็น นะครับไม่ต้องกลัวร้อน ครับเราจะมาดูในส่วนของหลังรถนะฮะท้ายรถ เราจะมี option เสริมเข้ามาให้ก็คือกล้องมองถอยหลังเวลาเราถอยหลังเนี่ยเราจะมีขึ้นจอ ที่ คนขับเลยนะฮะ รู้ว่าอยู่ใกล้ระยะแค่ไหนพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่จุดเพื่อความปลอดภัย นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดฝาท้ายให้ดู ด้านใน กว้างขวางนะฮะเราสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใส่กระเป๋ากอล์ฟ ได้สบายพร้อมผู้บริหาร เดินทะลุ จากประตูด้านข้างมาถึงด้านหลังได้กว้างนะครับ นั่งสบาย ทีนี้เรามาดูเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ความปลอดภัยนี้รถทุกคันเราจะมีถังดับเพลิงติดตั้งมาให้พร้อมเสร็จสรรพเลยพร้อมกับ ที่เคาะกระจก ฉุกเฉิน จะแขวนอยู่ด้าน หลังคานะฮะ เพื่อความปลอดภัยทุกคันที่เรามีให้ ครับเราก็มาดูด้านขวาของตัวรถนะฮะ ด้านขวาของตัวรถเราจะมีประตู ฉุกเฉิน เปิดได้
อ๋อ นี่เปิดได้สองทางเลยใช่ไหมครับ
ครับเราจะเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะฮะยามฉุกเฉินพร้อมกับจุดนี้ จุดชาร์จไฟนะครับเราจะเสียบได้สองแบบคือแบบ เอ ซี และ ดี ซี นะฮะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็น ซี ซี เอส Combo Type ทู ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพร้อมกับ
ใช้ได้
เอ ซี
ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็ชาร์จ
แล้วก็ชาร์จ เอ ซี ได้
อ๋อ ถ้าเราไปต่างจังหวัด
เราก็ชาร์จตามสถานีชาร์จตอนนี้มีทั่วกันนะฮะก็ชาร์จเป็น ดี ซี
ดี ซี Charger เนาะ
ก็จะไวใช่ครับ
โอเคครับ
ครับทีนี้เราก็จะมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ก็เป็นแบบตู้บรรทุกสินค้านะครับ ของโลจิสติกก็ในส่วนของด้านหน้าก็จะมีไฟ แอล อี ดี เหมือนกับเมื่อสักครู่ที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็สัญลักษณ์ไฟตัดหมอกเหมือนกันนะฮะโคมกระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยว ในตัวเหมือนกันนะครับ แต่ด้านข้างของเรานี้ถ้าเป็นตู้ ด้านข้างจะอยู่ในส่วนที่ไม่มีกระจก นะเป็นตู้ทึบไว้สำหรับบรรทุกสินค้า นะครับ เปิดประตูออกมานะ
อ๋อ
เป็นแบบตู้บรรทุกใส่สินค้าเข้าไป นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นตู้เปล่าเลยใช่ไหมครับ
เป็นตู้เปล่าเลยครับสำหรับบรรทุกสินค้าโดยเฉพาะ สำหรับกลุ่ม นะฮะ ทีนี้เรามามองถึงหลังคาที่เราเปลือยมาแบบนี้เราให้ลูกค้าเลือกว่าเราจะปุแบบไหนนะครับแต่เราจะมีไฟมาให้เป็นสองแถวเป็น แอล อี ดี ส่องสว่างยามค่ำคืนเวลาเราโหลดสินค้าเข้าไป นะครับ
อันนี้มาพูดถึงเรื่องพื้น
อันนี้ ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของพื้นที่จะบรรทุกกันนะฮะเราก็ใส่เหล็กตีนเป็ด นะอย่างหนาความแข็งแรงนะครับไม่ขึ้นสนิม คงทนนะครับ พร้อมกับ ฉากกั้นห้องคนขับอย่างดี มาในส่วนรถทุกคันที่เรานำเข้ามานะฮะเราก็จะมี wall charge แถมให้กับลูกค้า ทุกคันนะครับ เครื่องทุกเครื่องเราจะผ่านการ คิว ซี ก่อน ตรวจสอบว่าเป็นยังไงบ้างใช้งานได้ปกติไหมนะครับแล้วเราก็จะไปติดตั้งให้กับลูกค้า ฟรีนะครับ ครับเราก็จะมาดูในส่วนของห้อง คนขับกันนะครับ อ่า ก็ ก่อนที่เราจะทำการขับขี่ ก็เหมือนเดิมครับ บิดกุญแจให้เป็น Ready สีเขียว นะฮะ รุ่นนี้เราจะไม่มีจอ มานะครับแต่เป็นวิทยุ ซี ดี ต่อ ยู เอส บี ได้เหมือนกัน จะทำการสตาร์ทนะครับก็เสียบกุญแจปกติ นะฮะ บิดกุญแจ on จะมีคำว่า Higer Bus ขึ้นมา แล้วก็ให้สังเกตคำว่า Ready สีเหลืองนะฮะเราเหยียบเบรก บิดกุญแจสตาร์ท นะครับปล่อยจน Ready กลายเป็นสีเขียว เท่ากับว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะทำงานครับเราเราสังเกตที่หน้าจอนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ที่ตัวรถมีอยู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สีเขียวเมื่อเราใช้งานไปวิ่งไปเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะลดลงลดลงนะครับ เล้งระยะที่วิ่งได้ตอนนี้อยู่ประมาณสองร้อยสิบกิโล นะก็อยู่ที่การขับขี่อยู่ที่สภาพการจราจร ติดขัดมากน้อยแค่ไหน ครับทีนี้เราจะมาทดลองขับขี่กันนะครับก็เกียร์ N นะฮะก่อนที่เราจะขี่เราต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย เสร็จแล้วเหยียบเบรก เข้าเกียร์ D นะฮะ ปล่อยเบรก
อ๋อ รถก็จะออกตัวเลยใช่ไหมครับ
ครับผมรถก็จะออกตัว นะฮะทีนี้รุ่นนี้ก็คือรถของเราทุกคันเวลาเหยียบเบรก จะมี regen ไฟชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่กลับคืนให้ เครื่องจะเงียบ เดี๋ยวเราจะมาทดลองประสิทธิภาพของตัวรถกันนะครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ รถตู้ไฟฟ้าสองคันนี้น่าสนใจทีเดียว และขออนุญาตแนะนำนะครับ คุณเป๋านะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณเป๋าครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คุณเป๋าครับ รถที่เราเข้ามาเนี่ยเราดูแลในเรื่องของการประกันยังไงบ้างครับ
ครับผมเอ่อส่วนตัวรถนะครับเรารับประกันสามปีนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเรารับประกันถึงห้าปีครับผม
โอ้โห เรียกว่าใช้กันยาวนานนะครับ ท่านผู้ชมสนใจนี่สั่งจองนี่จะใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลาประมาณเอ่อหกสิบวันนะครับ ครับผมก็ไม่นานมากนะครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ระหว่างรถตู้ธรรมดา รถตู้ทึบเนาะขนของกับรถตู้ที่เป็นรถโดยสารเนี่ย
ครับผม ครับผม
เอ่อราคานี่แตกต่างกันยังไงครับ
ราคาจะใกล้เคียงกันครับไม่แตกต่างกันมากครับจะอยู่ที่ประมาณล้านปลายๆนะครับนะครับผม
อ๋อร้านไปไปทั้งคู่เลยนะครับ
ครับผม อีกตัวหนึ่งก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสองต้นๆนะครับผม
แล้วแนวโน้มในอนาคตนี้จะมีการนำเข้ารถไฟฟ้ารุ่นอื่นอีกไหมครับ
มีแน่นอนครับตอนนี้เรานำเข้ารถรุ่นที่เราคิดว่าเอ่อเหมาะกับประเทศไทยแล้วมีเอ่อที่ทุกคนสนใจมากที่สุดนะครับก็เป็นรุ่นเอิ่ม เอช ไฟว์ ซี
อ๋อ
เอช ไฟว์ ซี นะครับอย่างที่คุณธนดได้เรียนไปแล้วก็จะเป็นรุ่นที่เอ่อมี เจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็บรรทุกสินค้าได้ถึง เก้า คิว หรือว่า หนึ่งจุดสาม ตันนั่นเองนะครับ
โอ้แล้วแล้วคุณเป๋าคิดว่าในอนาคตเนี่ยแนวโน้มของรถไฟฟ้าจะเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อผมคิดว่าอย่างปีที่แล้วนะครับเท่าที่เราทราบกันเอิ่มรถไฟฟ้าเนี่ยจำหน่ายได้มากถึง สิบ ล้านคันนะครับ
อืม
หรือว่าถ้าพูดง่ายๆคือหนึ่งในเจ็ดคันเนี่ยที่คนซื้อเป็นรถไฟฟ้า
อ๋อเหรอครับ
นะครับใช่ครับผมแล้วก็เอิ่มในประเทศ Southeast Asia นะครับในแถบบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยมี market share ของยอดขายรถไฟฟ้าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อครับ
แล้วด้วยที่เอ่อรัฐบาลมีเอ่อการสนับสนุนมี subsidies หลาย ๆ อย่างเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลขพวกนี้จะขึ้นไปเรื่อย ๆ แน่นอนนะครับสำหรับรถ passenger cars หรือว่ารถที่ได้เห็นกันวันนี้ครับแต่สำหรับถ้าพูดถึงรถบรรทุก
ครับ
รถขนาดใหญ่อาจจะใช้เวลาอีกสักพักนะครับอาจจะใช้เวลาอีกนิดนึงเพราะว่ารถขนาดใหญ่ก็ต้องใช้แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น
อ๋อ ขึ้น
แล้วก็ใช้เวลาชาร์จนานขึ้น
อ๋อ
ผมเลยคิดว่ารถรุ่นนั้นอาจจะอีกสักพักหนึ่งแต่รถที่ Higer ที่ Higer Thai Automobile นำเข้ามานี่ผมว่าจะตอบโจทย์ได้มากครับ
ทีนี้ผมขอถามนิดนึงข้อดีของรถไฟฟ้า
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับผมแล้วนะครับจากที่เราได้เคยขับรถสันดาปมานะครับแล้วเรามาขับรถไฟฟ้าเราจะรู้สึกได้เลยว่าการขับนี่มัน smooth มากใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่รู้สึกเวลาที่รถต้องเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหมครับ
อืมครับ ครับ
รถไฟฟ้าผมคิดว่าเหมาะสำหรับเพศหญิงก็ขับขับได้ง่ายถ้าสมมติว่าอย่างบ้านเราเนี่ยขาดแรงงานคนรถเยอะเหมือนกัน
อืมครับ ครับ
ถ้าผู้หญิงสนใจก็มาขับได้เพราะว่าขับง่ายใช่ไหมครับขับสะดวกสบายแล้วก็เรื่องเอ่อพวกเครื่องเกียร์เนี่ยเราถอดออกไปเลยไม่ต้องดูแลแล้วทุกอย่างเป็น
เรียกว่าการบำรุงรักษาในเรื่องของของเหลวนี่
ครับผม
เรียกว่าลืมกันไปเลย
ง่ายใช่ครับคือกลายเป็น
ก็จะมีเล็กๆน้อยๆในเรื่องของระบบความร้อนระบบอะไรนี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับมันจะกลายเป็นง่ายมากแล้วครับตอนนี้ก็คือต้องดูเรื่องระบบไฟฟ้าให้ดีให้เสถียร
โอ้ คุณเปาครับเอ๊ะผมอยากเรียนถามถึงประโยชน์ของคนที่จะมาใช้รถไฟฟ้านะครับว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ครับผมผมเชื่อว่าเอ่ออย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับก็การที่เราหันมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้อากาศ สะอาดขึ้น
อืมครับครับ
นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็แทบจะไม่มี
ครับ
ซี โอ ทู ก็ไม่มี
ครับ
นะครับจากการใช้รถไฟฟ้าเนี่ย ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ที่ประเทศไทยที่จะได้ทำตามนโยบายรัฐแล้วก็ทั่วโลกที่จะไปถึง carbon neutrality ตอนปี สองพันหกสิบ นะครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเป่ามากเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับเป็นรถตู้ไฟฟ้าแล้วก็ต่อไปในอนาคตแน่นอนครับตอนนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับสนใจรถตู้ไฟฟ้ากับคุณเป๋าได้วันนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเป๋ามากนะครับที่มาร่วมรายการของเราท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด
ครับผม ครับผม ครับผม
subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีคอมเมนต์อะไรเข้ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเป๋าครับขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ